ละเอียดแล้วนะคะ พอตำละเอียดแล้วก็ใส่มะเขือพวงนะคะทุกคน
Jambo ka dong sa pi to pi jambo.
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ดูทุกคนอากาศดีมากเช้าวันนี้นะคะ อยู่ไปถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้ว ดูแสงแดดนะคะ แสงแดดคือ มิวดูยังไงก็เป็นแดดที่แบบดีอะแดดยามเช้านะคะ ดู ดีมากเลยนะคะ Morning วันอังคารค่ะทุกคน ดีใจที่ได้ตื่นเช้ามารับแสงแดดนะคะ เพราะว่าคือมิวรู้สึกว่าทุกๆเช้าเราตื่นเช้าแล้วก็มารับแสงแดดเนี่ยรู้สึกดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดแบบได้แบบตั้งใจกับตัวเองแล้วก็ลองตื่นเช้าๆมารับแสงแดดดูนะคะ รับรองว่าประทับใจแน่ๆ เพราะว่าแดดดีมาก แล้วก็เดี๋ยวมิวจะพาทุกคนไปทำอาหารนะคะ วันนี้มิวกับคุณแม่ก็เตรียมหลายอย่างเลยที่จะเตรียมทำอาหารนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำอาหารนะคะ ตอนนี้มิวถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านให้ดูก่อน อากาศดีมาก อากาศดีมากจริงๆค่ะ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วนะคะ ดูทุกคนเห็นไหม อากาศดีมาก <sighs> ท้องฟ้าสดใสมาก วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ปกติทุกเช้านี่ตื่นมาก็จะฝนตกนะคะ นี่ก็หน้าบ้านมิวสิกนะคะ โอ้คือบ้านมิวสิกเนี่ยประมาณสัก7 โมงอะไรเงี้ย แดดก็เริ่มส่องมาทางบ้านแล้วนะคะ ก็เลยดีตรงที่ว่าแบบกำลังนั่งจิบชาอยู่แล้วแดดส่องมาคือแบบ feel แบบอื้อหือสุดยอดอะทุกคน อธิบายไม่ถูก คือมันต้องมาสัมผัสเองอะดูสวยใช่ไหมคะ สวยมาก <laughs> ทุกเช้าที่แบบตื่นเช้าๆมานะทุกคนมารับแสงแดดมาออกกำลังกายเนี่ย จิตใจของเราก็เหมือนยังไงอะรู้สึกดีอะมีความสุข happy มากเลยนะคะ แต่ว่าตื่นเช้ามาเราต้องคิดแต่เรื่องดีๆนะ เราต้องคิดแต่เรื่องดีๆ แล้วก็เรื่องที่แบบทำให้ตัวเอง happy นะคะ อย่าคิดเรื่องที่แบบเป็นทุกข์นะ เดี๋ยวถ้าเกิดตื่นเช้ามาปุ๊บคิดเรื่องเป็นทุกข์ก็ทุกข์ทั้งวันเลย ฉะนั้นตื่นเช้ามาเนี่ยถ้าคิดเรื่องดีนะคะ คิดเรื่องดีก็จะมีความสุข ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกทุกคนจริงๆแล้วอะอะไรที่เป็นทุกข์แล้วก็ไม่เก็บเอามาคิด อะไรที่ทำให้เรามีความสุข เราก็คิดแต่เรื่องที่มีความสุขเนาะเราจะได้มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกๆวัน <sighs> เดี๋ยวมิวจะพาทุกคนไปดูการทำอาหารนะคะ ไปค่ะ <laughs> โอ้โห ส่องไก่หน่อยสิ ก็เจเลเจ สวัสดีครับ ลองสิ ลองสิ ขานสิ ได้ยินแล้วใช่ไหมคะทุกคน เนี่ยแหละค่ะนาฬิกาปลุกทุกเช้าของมิวสิก <laughs> ตี 5:30เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวมันอาบแดดเหรอ เจ้าเหมียวมันอาบแดดด้วย อะไรไปสิ ไปค่ะ มิวสิกจะพาทุกคนไปทำอาหาร นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นชาขาวนะคะทุกคน นี่เป็นชาขาวที่มิวสิกเก็บมา เป็นยอดชานะคะ โอ้ย กว่าจะเก็บได้โลนึงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแบบนานมากเลยนะ <laughs> อยากให้ทุกคนได้ลองมาขึ้นมาเก็บเองดูนะคะ ว่ากว่าจะได้โลนึงนี่แบบ ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ต้องรอแดดดีๆด้วยนะทุกคนดีตรงที่ว่าวันนี้แดดดีนะคะ แบบเดียวก็แห้งละ แล้วก็เก็บไว้ชาขาวตัวนี้จะหอมแบบบางเบามาก ให้ความรู้สึกนุ่มอ่ะสำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบขม สำหรับคนที่แบบไม่ชอบเข้ม นะคะ แนะนำเป็นตัวนี้ที่เป็นชาขาว ให้ความรู้สึกบางเบานุ่ม มากเลยนะคะ อันนี้ที่แบบเป็นดำๆนี่คือมิวคัดออกนะ เพราะว่าคือตากแดดไม่ดีอะค่ะ คืออันเนี้ยต้องตากแดดแล้วแห้งในทีเดียวเลยอะอันนี้มิวลองดูแล้วถ้าตากแดดแบบแห้งทีเดียวไม่ได้นี่คือมันจะเริ่มช้ำละ มันไม่ดีแล้วมิวก็ต้องคัดทิ้ง ต้องคัดทิ้งอีกด้วยนะทุกคน โอ้โห กว่าจะเก็บมาได้อีก คัดทิ้งอีก แต่ก็ตัวนี้มิวชอบตัวนี้นะคะ มิวรู้สึกว่ามิวดื่มแล้วมิวรู้สึกดี รู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกอะ ตัวนี้ต้อง ถ้าเกิดใครจะสั่งตัวนี้นะคะ ต้อง สั่งล่วงหน้านะทุกคน เพราะว่า ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเก็บนานมาก นี่ค่ะ แบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะ ที่เป็นยอดชาจริงๆเลย นี่มิวก็มาตากแดดไว้ก่อนนะคะ ให้มันแห้งดีสักหน่อย นี่ ค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> มอร์นิ่งค่ะ วันนี้ทำเมนูอะไรบ้างนะคะ แอบปลา
เอปา เดี๋ยวมัน
แอบปลานะคะทุกคน
ส้มปล่อยนะ
น่ากินแท้ นี่แค่ยังไม่ได้ใส่อะไรนะเนี่ย
อืม
ดูนะคะทุกคน
ชูโดมาดิ
มีปลา แอบปลาตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆแอบปลานี่อร่อยนะทุกคน มีเมนูแอบปลาแล้วนะคะหนึ่ง แล้วก็ตำมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงนี้นะทุกคนต้องเอาไปต้มก่อน เอาไปต้มก่อน แล้วก็เอามาตำ พอตำเสร็จนะคะ ก็เอาไปคั่วอีกทีนึงนะคะ อันนี้อาจจะหลายขั้นตอนหน่อย แต่ว่าอร่อยมาก มิวชอบกินมะเขือพวงมากมากเลยนะคะ แต่บอกว่าแต่ก่อนน่ะไม่ชอบเลย แบบมันขมมากอะไรเงี้ย แต่พอกินกินไปแล้วคือ พอเอาไปต้ม เอาไปตำ เอาไปคั่ว คืออร่อยมากเลยค่ะ มิวชอบเลย ประเภทมะเขือเนี่ย มิวชอบหมดเลย อ๋อ คุณแม่ใส่เรียบร้อยแล้ว พร้อมไปแอบแล้วนะคะ เช้าวันนี้หนูไม่ได้ดื่มน้ำหรือเปล่าเนี่ย เสียงแบบ <laughs> เหมือนเพิ่งตื่นนะ จริงๆตื่นตั้งนานแล้วนะเนี่ย
อืม
<laughs> มาเลย
อืม
เดี๋ยวค่ะ กินจิบน้ำอุ่น ดื่มน้ำน้อยนะคะตื่นมายังไม่ได้ดื่มน้ำเลยนะคะ
เล็ก ตื่น
วันนี้
อืม
เดี๋ยวดื่มน้ำก่อน
เดี๋ยวไม่มาดิ
นะคะ คุณแม่จะเอาไปแอบแล้วนะคะ ไปตามคุณแม่แอบปลากันดีกว่า งาชา งาชาเตอืมอเด งาชาเตอืม งาชาเตอืมแปลว่า งาชาแปลว่าปลานะคะ เตอืมแปลว่าแอบนะคะ ทุกคน งาชาเตอืมนะคะ ลองพูดตามมิวสิกดูนะคะ
Sate made.
พูดเองเขินเอง ตลกเองเนาะ ดูกระจกแล้วก็พูดเองเขินเอง
Sate made. 那啥皮头的也不能。
อ๋อแล้วก็นี่มิวเตรียมตำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ทุกคน โอ้โห จัดจ้านมาก อันนี้เก็บที่สวนนะทุกคน ที่เมื่อวานไปเก็บอะที่เมื่อวานมิวสิกกับ แม่ไปเก็บอะค่ะ มะเขือเทศ พริก แล้วก็ผักชีฝรั่ง หอมแย้ หอม รากชู รากชูไม่มีนะคะ มีแต่ใบรากชู
我买我买，阿爸阿爸，
นี่ใบรากชู
阿爸。
ใบรากชูก็ ผัดกับไข่ก็อร่อย
那别我怎么？
นี่ อันนี้ก็ปลูกเอง อันนี้ก็ตามธรรมชาติ อันนี้ก็ปลูกเอง อันนี้ก็ปลูกเองนะคะ อันนี้ก็ปลูกเอง โอ้โห ทุกอย่างคือปลูกเองนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้มิวกำลังจะเตรียมตำน้ำพริกแล้วนะคะทุกคน น้ำพริกกี่เม็ด 2 4
奥拉吉啊，
อะ
奥拉我们都。
สีสวยมาก ดูทุกคน นี่ ดูค่ะ สีสวยมากเลย
嗯。
เดี๋ยวมิว ย่างแล้วนะคะ ปิ้ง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  ว้าวพริกสุกแล้วนะทุกคน ดูสีแบบ จัดจ้านมาก <laughs> สีแบบโอ้โหสุดยอดอะค่ะ ดู เห็นไหมคะ โท น่ากินมากทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวมีใส่แล้วนะคะ โอ้โห สีสดมาก โอเคค่ะ พอพริกสุกแล้วนะคะ ทุกคนมิวจะมาอันนี้ จะมาย่างมะเขือ ส้มมะเขือเทศนะคะ สี ที่เป็นลูกใหญ่กับลูกเล็กๆเนี่ยอันไหนเปรี้ยวกว่านะแม่
哎，就低了，
อันเล็กเปรี้ยวกว่าเนาะ
头看见。
แล้วก็อร่อยกว่าแม่บอก เล็กกว่าแล้วก็อร่อยกว่าด้วย เดี๋ยวย่างให้สุกก่อนนะคะ อ่ะนี่เว้ย
我看到说多了，
ชื่อ
都比较，都把谈了，不行。
กูดูนี่
他们要不在楼下是皮头比较多没他弄，
ก็ไม่ได้ด้วย
都了，家这几业务了，我把看了看，那东西嘛，在拆到了，我就把这个了业务，他这他们皮业务了，你家那可能，我就把这个面，他这个面。
เสีย นี่นะคะทุกคนตอนนี้มิวก็หั่นผักใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มิวก็จะตำให้ละเอียดแล้วนะคะ ก็มีไม่เยอะนะทุกคนขั้นตอนก็ไม่ได้ยากค่ะ น้ำพริกอันนี้คือเด็ดที่สุดแล้วอ่ะทุกคน น้ำพริกมะเขือเทศนะคะ ใส่กระเทียม พริก ตามความต้องการเลยนะทุกคนใครเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ แล้วก็ถ้ามี ใบรากชูก็ใส่ใบรากชูหอมแย้แล้วก็ ผักชีฝรั่งนะคะ พอตำเสร็จแล้วโรยด้วย ผักชีนะคะทุกคน หอมอร่อยมาก เดี๋ยวมิวจะตำให้ละเอียดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตำเสร็จแล้วนะทุกคนใส่มะเขือเทศแล้วนะคะ อร่อยตรงนี้นะคะ สุดเด็ดเด็ด เด็ดไม่เด็ดไม่รู้นะคะ แต่ก็ ต้องเด็ด โลโลโล แซ่บอะน้ำลายไหลแล้วแม่ <laughs> น่ากินอ่ะ โอ้โห ขอชิมหน่อยนะคะ ขอชิมแป๊บ น้ำลายไหล
也出来家了，也出来家了。
แอ เผ็ดหรือเปล่าแม่
พี่ก็นอนท้องอ่ะ
ท้องอะไรอย่าง
อืม
เลย จริงเหรอ
อืม
ว่าไปเลย
ท้องอันไหนอีเมีย สะเดชุลมาขึ้นหน้าขอพี่อ่ะ
ก็ใส่เกลือหน่อยนะคะเผ็ด คุณแม่บอกว่ามิวสิกตำก็เลยเผ็ดนะคะเกี่ยวด้วยเหรอไม่เกี่ยวกับพริกเหรอแม่เกี่ยวกับคนตำเหรอ
เอ้ท้องอันไหนอีอ่ะ
หรือว่าหนูไม่ชอบกินเผ็ดมันก็เลยเผ็ด โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมีเอาไปใส่ถ้วยนะคะนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ โอ้โห สุดยอดของพริกนะคะ หิวข้าวแล้วอ่ะ เห็นน้ำพริกก็หิวข้าวแล้วนะคะ อร่อย อร่อยแบบอร่อยมาก ดูค่ะ สี น่ากินไหมคะทุกคน พริกมะเขือเทศนะคะทำง่ายๆอร่อยมาก แล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็ไปทำไข่เจียว ไข่เจียวเอามาจิ้มกับน้ำพริกแบบนี้ก็อร่อยเข้ากันมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวมิวจะเจียวไข่ด้วย ไข่เจียวลอยฟ้าของน้องมิวสิกเองนะคะ ไม่ได้กินนานมากเลยตั้งแต่ลงไปเชียงใหม่ 2-3 วันนะคะ เดี๋ยวมิวจะเจียวไข่ลอยฟ้าด้วยนะคะ <laughs> ตีไข่ให้เข้ากันนะคะทุกคน อร่อยอร่อย รอน้ำเดือดไปรอน้ำมันเดือดก่อน ไข่เจียวไร้ทัพพี <laughs> ไข่เจียวลอยฟ้านะคะทุกคน อุ้ยหอมมากเลยอะแม่ อันนี้น่าหอมมันเนี่ย คือตั้งแต่มิวเริ่มทำไข่เจียวใช่ไหมทุกคน คือแบบไม่ติดใช้ทัพพีเลยนะ แบบว่าไม่ถนัดอะพอใช้ทัพพีแล้วหนูไม่ถนัดนะคะ ชอบแบบ ชอบทำแบบนี้มากกว่า หอมไม่ได้กินไข่เจียวนาน บางทีอะก็อยากกินไข่เจียวนะ แบบว่าหิวไข่เจียวมากๆอะไรเงี้ยข้าวไข่เจียวอะไรเงี้ยหิวมากเลยนะ ต้องแบบว่าให้กรอบๆหน่อยนะคะ กรอบๆรอให้กรอบๆก่อน ดูแม่มาถูมาถ่ายสีสิ ดูน่ากินมากเลยนะ น่ากินมาก ว้าว กรอบดี โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ อ๋อ ปิดแล้วนะคะ ดูทุกคน สี เห็นไหมแม่ เห็นสีไหมคะ นี่ ไข่เจียวกับกรอบนอกนุ่มในนะคะ <laughs> กรอบนอกนุ่มในนะทุกคน นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมตำมะเขือพวงแล้วนะทุกคน ทุกคนเคยกินมะเขือพวงไหมคะ มะเขือพวงอร่อยมาก ลองไปทำตามดูนะทุกคน มีใส่พริก ใส่กระเทียม มีรากชูก็ใส่รากชู ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ
Cucu.
แล้วก็ใส่ขิงด้วยนะ อร่อยตรงที่ใส่ขิงเนี่ยแหละค่ะ อย่าลืมนะคะ มีกระเทียม พริก
Lu sok ada kome.
แล้วก็ขิงนะคะ ใส่เกลือใส่ผงชูรส แล้วก็เอามะเขือพวงมาตำๆเลยนะทุกคน พอตำเสร็จนะคะ ก็เอาไปคั่วอีกทีหนึ่งนะคะ อร่อยมาก แต่หนูว่าข้างล่างก็น่าจะมีทำขายอยู่นะแม่
เธอออกอะไร ที่เราก็ออก
ไม่ใช่หมายถึงว่าตำแบบนี้ค่ะ
มาชี
นี่ตำให้เข้ากันนะคะทุกคน อร่อยตรงที่ขิงนะ อร่อยมาก ตำให้ละเอียด ละเอียดแล้วนะคะ พอตำละเอียดแล้วก็ใส่มะเขือพวงนะคะทุกคน <coughs> น้ำลายไหลหิวข้าวแล้ว <laughs> แม่แม่ญา
แม่แม่แม่
แม่แม่ละญา แม่แม่ละญาแปลว่าหิวข้าวแล้วนะคะทุกคน เวลาตำก็ระวังเข้าตานะคะ <laughs> เข้าตานี่ไม่ได้เลยนะทุกคน ต้องค่อยๆตำไปนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เอาไปคั่ว แล้วก็ตอนใส่จานนะทุกคน สีน่ากินมาก แล้วก็อร่อย รสคืออาหารดูธรรมดาอีกแล้วอ่ะแม่ แต่ว่ารสชาติไม่ธรรมดานะคะ <laughs> ฮะ
ยกเครือยกเครือ ยกเครือ
ยอคืองามันยากล้วยก็ยอคือจีเด
ฉันจีมาโอ้ฉันจีนั่นเช็คเครือ
บอกว่าคุณแม่บอกว่าอร่อยกว่าเนื้อหมูอีกนะคะทุกคน นี่เริ่มละเอียดแล้ว เดี๋ยวพอละเอียดแล้วจะเอาไปคั่วนะคะ จะเอาไปผัด ว้าว สุกแล้วนะคะ ว้าว เป็นไงบ้างทุกคน สีน่ากินไหม หอมมากเลยอ่ะ หอมกระเทียม หอมอันนี้ด้วย มะเขือพวงนะคะ หอมมาก ดูสีทุกคน เมนูนี้เด็ดมากเลยนะคะทุกคนอร่อยจริงๆข้าวเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคนนี่มีน้ำพริกมะเขือเทศนะคะแล้วก็มีมะเขือพวง มีต้มหมู แล้วก็ไข่เจียวลอยฟ้าของน้องมิวสิกนะคะ แล้วก็มีลวกจิ้มนะคะมี ถั่วฝักยาว มะเขือขม แล้วก็ แอบปลานะคะ พร้อมกินแล้วนะคะพร้อมทานแล้วนะคะอ้าวอ้าวเจ้าเทาเจ้าเทาเดี๋ยวก่อน นี่ ทานข้าวก่อนนะคะทุกคน
后来忙个跑啊不。
ไปไป ไป ไป ไป
那可如何？
ไปไปดูดิไป ดูดิไป
ไอ้เจียว
ถ้าดูแทนอยู่เนี่ยยังไงอ่ะผมโทษ ดูจงอางดูตกใส่ เอาดูได้อย่างนั้นมันจะเริ่ม หายังไง
<laughs>
你个人
他们别好了嘛。
ดูดิดูดิ
ดูดิ
那边啊，这个有点点的，还有边屋里嘛。